สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเรื่องราวที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังใหม่ของลูฟี่ ที่ว่าในมังงะวันพีชในตอนที่ 1010 ลูฟี่ในตอนนั้นก็สามารถจับเคสได้และเขานั้นก็ได้รับพลังใหม่ ที่มันทำให้ลูฟี่นั้นแข็งแกร่งขึ้นและเขานั้นก็สามารถต่อกรกับไคโดได้ และความสามารถใหม่ของลูฟี่นั้นคือความสามารถของฮาคิราชัน ที่ในเนื้อหามังงะวันพีชในตอนที่ 1010 ลูฟี่นั้นก็ได้เรียนรู้นะว่านอกจากไคโดนั้นจะเคลือบฮาคิไว้ที่กระบองของเขาฮาคิราชันของไคโดนั้นก็สามารถเคลือบเอาไว้ที่กระบองได้เช่นเดียวกัน ซึ่งไคโดในตอนนั้นก็ยอมรับนะว่าเขาทำแบบนั้นจริง แต่ว่าคนที่ทำแบบนี้ได้ในโลกนี้มีอยู่น้อยมาก และก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีฉากที่โซโลนั้นใช้ท่าชูล่า และด้วยความรุนแรงจากการโจมตีนั้นมันก็เลยทำให้ไคโด ถามขึ้นมานะว่าโซโลนั้นก็มีฮาคิราชันเหมือนกันใช่ไหม และจากคำถามนั้นมันก็ทำให้น่าสนใจนะว่า อีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้โจมตีไคโดได้มันจะเป็นความสามารถของฮาคิราชันหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ลูฟี่นั้นรู้เรื่องราวพวกนี้ นอกจากความสามารถของฮาคิเกาะระดับสูงในตอนนี้ที่ลูฟี่นั้นมี ลูฟี่ในตอนนี้ก็ได้ใช้ฮาคิราชัน ในการเคลือบหมัดและก็เท้าของเขาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับไคโด และจากการโจมตีของลูฟี่ในตอนนั้นก็จะเห็นได้นะว่า หมัดและก็เท้าของลูฟี่นั้นก็จะมีสายฟ้าสีดำออกมา และการโจมตีแล้วก็การป้องกันของลูฟี่ มันก็จะเป็นการใช้หมัดและก็เท้าของเขาในการโจมตีแล้วก็ป้องกัน โดยที่ลูฟี่นั้นไม่จำเป็นต้องสัมผัสตัวไคโดเลยด้วยซ้ำ ซึ่งความสามารถพวกนี้ก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะว่า ตอนที่โรเจอร์และก็หนวดขาวนั้นปะทะกันอาวุธของพวกเขาทั้งคู่ ก็ต่างมีสายฟ้าสีดำแล้วก็อาวุธของพวกเขาทั้งคู่ มันก็ไม่ได้สัมผัสแล้วก็ไม่ได้โดนกันเลยสักนิด และนั่นก็น่าจะหมายความว่าโรเจอร์และก็หนวดขาวในตอนนั้น พวกเขาทั้งคู่นั้นต่อสู้กันโดยใช้ฮาคิเกาะระดับสูง บวกกับพลังฮาคิราชันในการต่อสู้กับศัตรู ซึ่งก่อนหน้านี้เรื่องราวของฮาคิราชันในเรื่องนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่า ฮาคิราชันนั้นมีความสามารถในการทำให้ศัตรูนั้นสลบ แต่ว่านอกจากนี้เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะว่าฮาคิราชันนั้นสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าในตอนนี้เราก็รู้แล้วนะว่าฮาคิราชัน มันสามารถเคลือบร่างกายแล้วก็เคลือบอาวุธเพื่อนำมาใช้ในการโจมตีได้ และความสามารถของฮาคิราชันนี้ก็ได้จะทำให้การโจมตีของลูฟี่ มันมีความสามารถในการโจมตีที่แรงขึ้นแล้วความสามารถในการป้องกันที่มากขึ้น เพราะว่าความสามารถในการโจมตีโดยไม่ต้องสัมผัสตัวเนี่ย มันคือความสามารถของฮาคิเกาะขั้นสูง ซึ่งความสามารถพวกนี้เรลี่และก็โปเฮียว พวกเขาทั้งคู่ในตอนที่สอนลูฟี่นี่ก็ได้แสดงให้เราดูกันแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ลูฟี่นั้นสามารถต่อยไคโดโดยไม่ต้องสัมผัสตัวเนี่ย มันก็จะเป็นความสามารถของฮาคิเกาะขั้นสูงนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันก็จะน่าสนใจนะว่าการที่ลูฟี่นั้นเคลือบฮาคิราชันเข้าไปอีกชั้น การที่ทำแบบนี้มันจะเป็นการเคลือบฮาคิ2ชั้นหรือไม่ เพราะว่าลูฟี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีฮาคิเกาะขั้นสูงและหลังจากนั้นลูฟี่เนี่ยก็ยังเคลือบฮาคิราชันเข้าไปอีก ซึ่งการทำแบบนั้นของลูฟี่เนี่ยอาจจะทำให้พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันมันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากการใช้ฮาคิ2ประเภทพร้อมกันก็เป็นได้ และที่สำคัญเลยก็คือก่อนหน้านี้ไคโดเขานั้นก็ได้ถามโซโลนะว่าเขานั้นมีฮาคิราชันใช่ไหม และจากการที่ไคโดนั้นถามแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าการโจมตีของโซโลในครั้งนั้นไม่ได้ผล และนั่นก็เท่ากับว่าการโจมตีของโซโลในครั้งนั้นเขานั้นสามารถฟันทะลุเกราะของไคโดที่มีทั้งฮาคิเกราะและก็ฮาคิราชันป้องกันอยู่ และพลังของฮาคิราชันที่เคลือบเอาไว้นี่ก็อาจจะเป็นต้นตอนะฮะของความแข็งแกร่งและความเป็นอมตะของไคโดก็เป็นได้ เพราะว่าต่อให้พวกเคเนมอนนั้นมีฮาคิเกราะที่สามารถโจมตีแล้วก็ฟันไคโดเข้าก็ตามแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่สามารถฟันผ่านเกราะฮาคิราชันของไคโดไปได้ และในตอนสุดท้ายของมังงะในตอนที่ 1010 ลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกโซโลแล้วก็รอนะว่าเขานั้นจะสู้คนเดียวและเขานั้นจะต้องสามารถชนะไคโดได้แน่นอน และถ้าเกิดว่าการต่อสู้หลังจากนี้ลูฟี่นั้นสามารถชนะไคโดได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย มันก็จะหมายความว่าความสามารถของลูฟี่หลังจากนี้เขานั้นก็จะมีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับสี่จักรพรรดิและก็มีความสามารถของฮาคิที่เหมือนกับโรเจอร์และก็หนวดขาวที่พวกเขาทั้งคู่นั้นเคยปะทะกันในอดีตนั่นเองนะฮะ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็ทำให้ผมนั้นแปลกใจพอสมควรนะฮะเพราะว่าจู่ๆหลังจากที่ลูฟี่นั้นฝึกฮาคิเกาะขั้นสูงได้สำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นลูฟี่นั้นก็ได้รับพลังใหม่ที่ทำให้เขานั้นสามารถใช้ฮาคิราชันในการต่อสู้ได้ซะงั้น เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องหลังจากนี้ก็น่าจะเหลือเพียงแค่อย่างเดียวนะฮะนั่นก็คือรอลุ้นนะว่าลูฟี่นั้นจะมีร่างใหม่หรือไม่และก็ผลปีศาจของลูฟี่นั้นจะตื่นตอนไหน ยังไงเรื่องราวพวกนี้เดี๋ยวเราคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ